จะเลือกรถคันนี้มานะ ทุกคน ให้ทุกคนกดเครื่อง200,000แล้วก็ กดเครื่อง200,000กดเครื่อง100,000แล้วก็กดนี่พร้อมกัน นะ อ่ะกดแล้วเห็นใช่ไหม ผมกดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้ทุกคน กดตรงนี้ แล้วก็มันจะเลื่อนรถไปเลยแล้วกัน ฮะ ลงไป นี่หนึ่งนะอันนี้เป็นเวอร์ชันเก่านะแต่ผมอัดตอนนี้เพราะว่า EK9 มันจะแบบ เปลี่ยนเป็น ถ้าเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่เขาก็จะแก้ไขนะก็เลยเอาเวอร์ชันเก่ามา อันนี้กดเข้าไปที่เครื่องอีกทีกดซื้อ กดซื้ออ่ะ นี่ตัวซื้อไปแล้วนะ ซื้อใหม่ เนี่ยกดซื้อตรงเนี้ยมันก็จะได้ แล้วนี่ตัวกดซื้อนะเฮ้ย 400,000ไม่เอาเอาใหม่ผู้ชมเอาใหม่ คันที่เท่าไหร่จะไม่ได้แล้วคันที่50 52คันที่52คันที่52มา เครื่อง100,000ใหม่กดเครื่อง100,000แล้วก็ไป แล้วก็คันที่หนึ่ง นะได้มาคันที่หนึ่ง กดซื้ออ่ะ500 HP แล้วตรงนี้ ทุกคน ก็ กดเข้าไปตรงนี้นะ เดี๋ยวจะเซตนะ reset ต่อ ให้ทุกคนซื้อนี้ไว้ก่อนเลยนะ อันนี้ยางนี้ไม่ต้องซื้ออันนี้ไม่ต้องซื้อนะ ซื้ออันนี้มันมาอยู่แล้วนะ มานี้ แล้วก็ซื้ออีก2อันนะ อย่าซื้อ2ตัวนี้ด้วยนะอันนี้แบบ HP เพิ่มขึ้นไม่ต้องไปสนใจมันนะ อ่ะเอาใหม่ด้วยกัน อ่ะเอารถคันนี้มา ใหม่ ก็มาเครื่อง100,000แล้วก็กด100,000อีกทีแล้วก็ไป ก็มา นี่หนึ่ง อ่ะแล้วก็กดซื้ออีกที500 HP แล้วเราลองไปขับกันดูนะ เดี๋ยวหาเพื่อนก่อนนะหาคน แข่งด้วยนะต้องหาคนแข่งด้วยเลยมั้ง อ่ะกดเข้า ออนไลน์เราจะเปลี่ยนแอปตัดอัดคลิปแล้วนะ เดี๋ยว ทำคลิปเสร็จเดี๋ยวจะ เอาแอปอื่นมาทำคลิปแล้วนะไม่ใช่แอปนี้ละไปดี ไหนเป็นเล่นกับคนนี้ อ่ะแล้วก็จะลองมาดูนะ อ่ะจะเป็น map ทะเลทรายมั้ง เอา map ทะเลทรายเลยนะ map ทะเลทรายเลยมั้ง เออ map ทะเลทรายเลยแหละเนาะ ใช่ไหมใช่ map ทะเลทรายไหมดิเราไปจอยกับคนไทยอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม เออใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่ ให้ทุกคน JM 1 JM 1 1ย้ำนะ1เอ้ย อ่ะให้ทุกคนขับ ไปให้ถึง100เลยนะ มาละมาละนี่นะ มาละ400แล้วนี่แต่มันก็จะแบบ อืดๆหน่อยนะแต่มันจะเบรกไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ารถมันแรงนะ มานี่แหละก็เจอกันนะวันนี้บ๊ายบายไม่มีคนแข่งแล้วเจอกัน เริ่มไปกดปุ่มตัดคลิปอีกทีหนึ่ง